กองทัพไทยมีการฝึกซ้อมรบร่วมกับหลายประเทศ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหาร และความมั่นคงในภูมิภาค โดยการฝึกที่สำคัญและเป็นที่รู้จักมีดังนี้ การฝึกโคบาโก เป็นการฝึกผสมพหุภาคี หลายประเทศ ที่มีประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพร่วม โดยมีประเทศหลักที่เข้าร่วมอย่างสิงคโปร์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และมาเลเซีย นอกจากนี้ยังมีประเทศผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมอีกจำนวนมาก ซึ่งมีจำนวนมากกว่า 20 ประเทศ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปกติจะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีระหว่างมิตรประเทศที่เข้าร่วม พัฒนาขีดความสามารถในการอำนวยการยุทธร่วมและผสม ฝึกการใช้ระเบียบปฏิบัติประจำกองกำลังผสมนานาชาติ และเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก การฝึกผสมบาลานซ์ทรอส เป็นการฝึกร่วมกันระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบกและกองทัพอากาศไทย กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกา จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปกติจะอยู่ในช่วงต้นปี เช่นเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ หรือช่วงกลางปี เช่นเดือนมิถุนายน เพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนขีดความสามารถด้านการปฏิบัติการพิเศษ การป้องกันฐานบิน การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศ การฝึกร่วมผสมกับประเทศอื่น ๆ กองทัพไทยยังมีการฝึกซ้อมรบร่วมกับประเทศอื่น ๆ อีกหลายประเทศ การฝึกร่วมกับจีน มีการฝึกซ้อมร่วมกัน เช่นการฝึกอามันยูยี่ ที่มีจีน ไทย และประเทศในอาเซียนบางส่วนเข้าร่วม เพื่อสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาค การฝึกร่วมกับออสเตรเลีย มีโครงการความร่วมมือทางทะเลและโลจิสติกส์ เช่น Indo-Pacific Endeavour การฝึกร่วมกับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค มีการฝึกร่วมกับลาว เวียดนาม และกัมพูชา ซึ่งเป็นการฝึกในระดับที่เล็กลงมา เพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือในภูมิภาค การฝึกซ้อมทางทหารเหล่านี้ ไม่เพียงแต่เป็นการพัฒนาศักยภาพของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตทางทหาร และสร้างดุลสัมพันธ์ทางอำนาจในภูมิภาคอีกด้วย